วิธีการกำหนดตัวช่วยการควบคุมป้องกันบุคคลอื่น มาทำให้เราผิดต่อมาตรฐานชุมชนได้อย่างไร ไอเจตรวจบัญชีสวัสดีครับมื้อนี้กะสิพามาเบิงวิธีการกำหนดตัวช่วยการควบคุมเพื่อป้องกันบุคคลอื่นนะครับ เขามาเฮ็ดให้เพจของเฮาผิดต่อมาตรฐานชุมชนนะครับ โดยที่เฮาบ่ได้เฮ็ดนะครับผม โดยการเข้ามาที่หน้าจอของโปรไฟล์ของเฮานะครับ ให้เลือกไปที่จัดการหรือเดชบอร์ดครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ตรงเครื่องมือนะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่าตัวช่วยการควบคุม ตัวช่วยการควบคุมนี้ เราจะสามารถกำหนดไว้นะครับกำหนดกำหนดเครื่องมืออัตโนมัติอัตโนมัติเพื่อป้องกันผู้อื่นเข้ามาทำให้เราผิดต่อมาตรฐานชุมชนนะครับ ก็เข้าไปตรงคำว่าเพิ่มครับผม แล้วก็ในส่วนของเครื่องมือนี้เรากำหนดไว้ว่าผู้ที่ไม่เกณฑ์ก็คือผู้ที่ไม่มีเพื่อนหรือผู้ติดตามมาขอเราเป็นเพื่อนตัวนี้ระบบก็จะกำหนดให้อัตโนมัติ ส่วนตัวที่สองก็ลิงก์ในความคิดเห็นที่แฝงมาด้วยลิงก์ที่ผิดนะครับ ส่วนตัวที่สามเราจะกำหนดคำว่าคำหยาบในความคิดเห็นคำหยาบในความคิดเห็นนี้ก็คือคนที่เข้ามา เข้ามาเม้มหรือมาคอมเมนต์เราในคำหยาบคาย ในโพสต์ของเรานะครับ ตัวควบคุมตัวนี้ก็จะช่วยป้องกัน ข้อความที่ตรงกับเกณฑ์ข้อใดข้อหนึ่งเหล่านี้ความคิดเห็นนี้จะถูกซ่อนโดยอัตโนมัตินะครับ ก็จะไม่ไปโผล่ในโพสต์ของเราทำทำให้เรานั้นไม่ผิดต่อมาตรฐานชุมชนนะครับ เราก็มาเพิ่มไปยังตัวช่วยการควบคุม ก็ตอนนี้เราเพิ่มตัวช่วยการควบคุมเพื่อป้องกันเพจหรือ เฟสบุ๊ค ของเราโดยอัตโนมัติแล้วนะครับ เราจะใช้เครื่องมือตัวช่วยตัวนี้ในการป้องกันเพจของเราอีกชั้นหนึ่ง ถือว่าเป็นสาระดีๆอีกข้อหนึ่งนะครับ ขอให้เพื่อนๆนั้นลองไปปรับเพจของตัวเอง ให้มีเครื่องมือนี้ช่วยป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ